สวัสดีครับ ผมลูกอีสานบ้านๆครับ วันนี้นะครับก็พามา ป่าไผ่นะครับ ที่เดิม มาจอบ เอ๊ะ ทำได้แล้วตอนนี้ ป่านมาตลาดพุ่นนี่เดี๋ยวนี้ใส่ถุงหิ้ว เอ๊ะ ช่วงนี้ ฝน กำลังตกดีครับหน่อไม้กำลังออก แต่ก็บ่ทันได้ออกถึงกับออกหลายแล้วครับ เออ มันจะเหนียงหน่อยๆตัวนี้ เออ อิหยัง
มัน มันหมดแดง
โอ้ยเขาเอิ้นหั้งอยู่ตินี่
โอ้บ่มี
เอาไปสีกเบิ่งเฮ็ดหยัง
ฉีกเบิ่งว่าไข่มัน โอ้
มึนเนาะ เหงือดหลาย มาเร็วฟ้าร้องเฮิมๆแล้ว
โอ้ยตกนะ
อยากเบิดละ
เดี๋ยวมันเอาออก
เอาบ่หั่น
นิดหน่อยเอาเอาอันเดียวนะ นี่ไง
มันต้องตัดกอใหม่ให้มันโปร่งใหม่ เบิดล่ะ นี่กำลังสางออกครับ ซุม เอาอยู่บ่ ฮะ นี่ครับมื้อนี้ ได้ส่ำนี้ล่ะ เอาพอกิน เอ๊ะ เขาเจ้ามาเฮ็ด อยู่ข้างข้าง อ่ะสรุปยอดได้ส่ำนี้แหละครับ <laughs> หน่อไม้ ไป ครับผมหลังจากสับหน่อไม้แล้วก็ ออกมา เบิ่งบ้านครับ บ่ได้ออกมาแต่โดนแล้ว หรือบ่ได้ออกมาจักเดือนแล้ววะ
นั่นเป็นไง
อะอิหยังนี่
เมาจ้ะ
อ๋อบักข้าวเม่า อ๋อกำลังออกหน่วยครับ บักข้าวเม่า กินได้บ่นี่น้อยน้อยนี่
ว่ามันเอาต้นพันธุ์ออกกันอัน
โอ้เราตัดต้นทันออก
เอาบนเตียงเนี่ยต้องยกตัวเนี่ย
นี่ครับต้นบักเกี้ยง แม่เลาปลูกไว้ แต่เจ้าของเรือนบ่มาเบิ่งจักเที่ย โอ้ดกปีนี้ อันนี้ต้นบักลิ้นจี่ได้กินประมาณสามหน่วยนี่ล่ะตั้งแต่ปลูกมา <laughs>
แล้วก็เดี๋ยวทาง
เอามาตัดหยัง
ตัดขึ้นออกเป็นความ
เอาตัดออกเฮ็ดหยัง
ให้ปรุงไหม
น้ำสร้างน้ำสร้าง ไปครับ เพิ่นคือเฮ็ดเรือนแปลนดีแท้วะ
ก็เลยพวกเอาแผ่นนี้ มันหยอดไปเป็น
เนี่ย เอาไว้ให้เขาเจ้าเช่าอยู่ครับ เจ้าของไปนอนนา ดีอีหลี พ่อว่าจะกินบักม่วงว่าซั้น เนี่ยน้ำดอกไม้เนี่ย
เอาเลย
ป๊าดโถแม่เบิ่งบักชมพู่ ป๊าดมันหล่น
เมา
เน่าบ่ ซุมนี้ก็เน่าบ่ อือครับ ปลูกเบิดแต่ว่าก็บ่ได้กิน
ไม่ต่อย เอาต่อยเอาฟองน้ำกันเก็บกล่องมัน
เอาไง ม่วงน้ำดอกไม้ครับ เฮ็ดจั่งใดบาด ไปครับ เดี๋ยวผมขอหยุดคลิป นะครับ ต่อยเอาบักม่วงก่อน เอาไปให้พ่อแก้เมาค้าง ครับผม